ซื้อตั๋วเครื่องบินไปแล้ว สามารถเปลี่ยนวันเดินทางทีหลังได้ไหม และจะเปลี่ยนเองได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นสายการบินไหนนะครับ ส่วนมากก็จะให้สามารถเปลี่ยนวันเดินทางได้ แต่ว่าอาจจะมีค่าธรรมเนียมการเปลี่ยน ซึ่งแต่ละสายการบินก็จะไม่เท่ากัน แต่ว่าเราสามารถดูได้ตั้งแต่ตอนซื้อ เพราะว่าเขามี option ตรงนั้นไหมว่าเปลี่ยนฟรีไหม ซึ่งมักจะเป็นตั๋วแพง ตั๋วแพงคือแบบว่า business class หรืออะไรพวกเนี้ยที่สามารถเปลี่ยนได้ ซึ่งเราอาจจะรู้ตอนนั้น หรือถ้าเราไม่รู้ก็มีอยู่ สอง แบบก็คือถ้าไม่ใช่โทรถามสายการบินก็ถ้าทำเองนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของสายการบิน แล้วมักจะมีเมนู manage booking หรืออะไรก็ตามที่ชื่อคล้ายๆกันอ่ะ คืออาจจะไม่คำนี้โดยตรงแต่ว่าชื่อคล้ายๆกันว่าสามารถจัดการการจองของเราได้อะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็มักจะถามคือรหัส หก หลัก ซึ่งมักจะอยู่ในตัว e-ticket ของเรา เป็นรหัสที่มีตัวอักษรกับตัวเลข แต่ว่าไม่เกิน หก ตัวนะครับ เป็น booking number หรืออะไรเนี่ยไม่เกิน หก ตัว แล้วก็ชื่อนามสกุลของเรา พอล็อกอินเข้าไปปุ๊บก็จะเจอเมนู ถ้าเกิดมันเปลี่ยนได้เนี่ยมันจะมีเมนูขึ้นอยู่ change flight change booking อะไรพวกเนี้ย ก็จะดูได้ว่าเออจะต้องเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ อย่างเอมิเรตเนี่ยรู้ สี่พัน ต่อการเปลี่ยนหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยนะครับ